ครับกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับเด้อวันนี้ก็ ก็มาถ่ายคลิปลง YouTube ว่านั่น นั่นผู้ใหญ่เดียวดายเพิ่นก็มานั่งอยู่แล้ว เพิ่นประจำการอยู่ บ้าน เขาเอิ้นบ้านควนโน้นหม่องนี้เด้อผู้ใหญ่เดียวดายบ้านควนโน้น เพิ่นก็มานั่ง เติมน้ำมันว่าซั่นแหละน้ำมันหยังยี่ห้อหยังเด้อนี่
โอ้
อ๋อลีโอเด้อครับเติมน้ำมันเต็มถังเลยแม่นบ่ บัดนี้ก็สิมาสัมภาษณ์ผู้ใหญ่เดียวดาย ว่าสเปคของผู้ใหญ่เดียวดายนี่ผู้สาวนี่ชอบแนวใด เอาบอกแน่
วัดเมื่อใด
แนวใดบอกดังๆแน่ผู้ใหญ่
มันกินเบียร์มันพุทธเรา
อ๋อแต่ผู้สาวได้ชอบแนวใด
ฮะ
ผู้สาวผู้สาว
ผู้สาว
อ่ะ
ทางไหนล่ะ
เอาผู้สาวก็คือไม่ยิงอ่ะแนวไม่ยิงน่ะสิเอาชอบงามหรือบ่งาม
เอาผู้งาม
เอาผู้งามๆเนาะแบบแบบน้องพรนี่เอาบ่ น้องพรนั่น
แบบพ่อพ่อใช่พ่อบางอย่างละ
พอไปวัดไปว่าเนาะ มื้อนี้มื้อนี้ผู้ใหญ่สิไปเยี่ยมลูกบ้านทางใดแน่มื้อนี้
บ่ ท่านเลยเนี่ยบ่บ่ท่านที่ท่านไปหรอก
บ่ทันมีทางไปเนาะไปหาบ้านน้องพรก่อนบ่ <laughs> น้องพรเออกวักมือเลยเด้อน้องพรน่ะน้องพรบ้านอยู่บ่ไกลเด้อ นะอันลูกอันนั้นน้องพรกับลูกบ้านของผู้ใหญ่เดียวดายคือกันเด้อ มื้อนี้ก็มาสัมภาษณ์ผู้ใหญ่เดียวดายนั่งหน้าซุ่มกาแฟตาน่วมซาลูบๆนี่แล้วนี่นี่นี่เห็นบ่ เบิ่งบรรยากาศ ผู้ใหญ่เดียวดายก็เป็นขาประจำเด้อเป็นลูกค้าประจำ เพิ่นมาก็ตรวจเยี่ยมลูกบ้านว่าท่านมานั่งเยี่ยม ซุ่มกาแฟตาตาน่วมซาลูบๆแล้วจักหน่อยสิย่างไปตามลอยหา ลอยหาสาวพรว่าซั่น กุประตูหลังเขาก็บ่ได้ปิดได้ ประตูหลังเขาบ่ได้ปิดได้ก่อนก็บ่ได้ลงว่าซั่นมื้อแลงลอยไปหาแน่เด้อว่าซั่น <laughs> น้องพรว่าลอยไปหาแน่ว่าซั่น ไหวบ่ผู้ใหญ่เดียวดาย
เออ
ไหวเนาะคืนนี้สิเอาจักดอก <laughs> สิจัดน้องพรจักดอก
ว่า
ฮะ เอาเอาจักดอก <laughs> ครับก็ ผู้ใหญ่เดียวดายเพิ่นก็สิไปตรวจการทั้งบ้านทั้งพุ่นแหละก็ก็ ถ่ายคลิปซ้ำนี่ก่อนเด้อเดี๋ยวก็ต่อต่อไปก็สิถ่ายสด เพิ่นลงไป นะครับให้ผู้ใหญ่เดียวดายได้ มีประสบการณ์หยังแน่ว่าซั่นว่าไปเยี่ยมลูกบ้านแต่ละบ้านเนี่ยบ้านไหนใหญ่บ้านไหนน้อย บ้านใดป่ารก นะ นะบ้านใดป่ารกก็ต้องถางเข้าไปเด้อ นะอันมองใดป่ารกๆนะมือแกวกเข้าไปได้จะเข้าไปได้นะครับซ้ำนี่เด้อครับเด้อเดี๋ยวมืออื่นมือฮื้อก็ค่อยถ่ายลงอีกเด้อครับเด้อ